ข่าวดีสำหรับคนที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งสงสัยแล้วครับ เอ๊ะเงินจะเข้าเมื่อไหร่จะได้เงินหรือเปล่า เพราะสามารถตรวจสอบง่ายๆ ด้วยตัวท่านเองผ่านแอปทางรัฐครับ เพราะล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับคุณพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาไปร่วมกันนะครับ เปิดบริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการผ่านแอปทางรัฐ โดยสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐง่ายๆครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเปรียบเสมือนซูเปอร์แอปครับที่รวบรวมบริการต่างๆของรัฐอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ข้อมูลการศึกษาข้อมูลประกันสังคม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เยอะแยะมากมายครับ ที่สำคัญก็คือตอนนี้ยังสามารถตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อย่างง่ายดายและยังสามารถตรวจสอบเบี้ยความพิการได้ด้วย เพียงแค่กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ระบบก็จะประมวลจะได้เงินไหมจะได้เงินวันไหนได้เงินเมื่อไหร่ สะดวกมากครับ นี่แหละครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้ทั้ง Android และ iOS ท่านก็จะสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ของภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยครับ